นี่ว้าว ข้างหลังพลอยนะสวยมาก มันคือวิวภูเขานะคะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อ่ะเป็นไง
มันยอดมาก
สู้ไหวสู้ไหว
เออ เอาเซ Hello, I'm Ploy. Good morning ค่ะทุกคน สวัสดีเช้าอันแสนสดใสในวันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Golden Skybridge นั่นเองนะคะ ที่เมือง Golden นะคะ
Okay.
ทุกคนจะบอกว่าที่นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่เราน่าแวะมาก ๆ เลยนะ ถ้าใครทำ road trip นะคะ ขับมาตั้งแต่แวนคูเวอร์นะคะ แล้วก็จะไป Banff นะคะ จะต้องผ่านตรงนี้แน่นอน เพราะว่ามันมีกิจกรรม adventure นะคะ ให้เราทำเยอะมาก แต่มันก็ไม่ได้แบบว่าเป็น Advanced Adventure ขนาดนั้น คือพลอยเชื่อว่าทุกคนสามารถ enjoy ได้นะคะ แล้วก็เราสามารถซื้อ ticket ออนไลน์มาได้ด้วยนะ หรือว่าเราจะมาซื้อหน้างานก็ได้นะคะ ถ้าเรากลัวคนเยอะพลอยแนะนำค่ะว่าให้ซื้อออนไลน์มาแบบพลอย มาค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้พลอยจะมาทำอะไรบ้าง ก็ตรงนี้นะคะ เราอยู่ที่ จุดจุดนี้นะคะ ก็จะบอกว่าเขาก็มีบริเวณโซนเครื่องเล่นรับรองให้เด็กๆด้วย ก็มีสำหรับเด็กโตนะคะ แล้วก็เป็นเด็ก toddler play park นะคะ ก็ประมาณ0ถึง3ขวบเนี่ย ตรงนี้เล่นได้ แล้วก็นี่ค่ะ
Okay.
เราจะเดินเดินเดิน เราจะเดินข้ามสะพานตรงนี้ ที่มีความสูงที่เท่าไหร่ 150 เมตรใช่ไหม
อ่าฮะ
ใช่ แล้วก็จะเดินข้ามไป
no ละอันนี้ 150ลอง
อ๋อ
110
150 long นะคะ
แล้วก็140 high
140แล้วก็สูงประมาณ140 เมตรนะคะ ขอโทษนะคะทุกคน แล้วก็นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็จะมาเล่นกันที่อันนี้ Sky Zip นะคะ Launch แล้วก็ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็มาที่รถไฟเนาะที่มันเป็นวู้วู้วู้แบบนี้
อืม
แล้วเราก็จะข้ามสะพานกลับมาที่เดิมค่ะทุกคน
Yeah.
ไปค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยด้วยกันค่ะ
Let's go.
ทุกคนก่อนเข้าไปเล่นแคนยอนนะคะ จะบอกว่ามีเหตุผลหนึ่งที่แบบที่เนี่ยเหมาะสำหรับเด็กมากเลย เห็นป้ายไหมเอ่ย นี่อ้าวป้ายอาจจะกลับหัวกลับหางนะคะ มันเป็น Gem Mining Experience นะคะ ก็คือเป็นฐานคล้ายๆ ฐานกิจกรรมในการฝึกหาแร่เหมืองแร่สำหรับเด็ก ๆ นะคะ ทุกคนแล้วก็เขามีตัวแร่ธาตุที่จะแบบให้เราฝึกหา ให้เด็กฝึก การทดลองการสังเกตด้วยนะทุกคนเฮ้ยถือว่าดีมากเลยนะ คือนอกจากเราจะเสียเงินในการท่องเที่ยวแล้วนะคะ เราก็ยังได้ความรู้ด้วยเพราะว่าเหมาะกับเด็กๆนะเผื่อบางคนแบบสนใจทางด้านวิทยาศาสตร์เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ว่ามันเป็นยังไง
Okay.
น้ำไหลน้ำไหลนู่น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  มาจากตรงนู้น มีที่ให้ปีนด้วยอาร์ตไปลองปีนไหม นี่ ประมาณนี้ทุกคนเหมือนแบบ สมัยเราเด็กๆอ่ะ แล้วไปเข้าค่ายฐานกิจกรรมอ่ะ เออ เอาสิ อาร์ตมันเป็นสำหรับเด็กเดี๋ยวมันพัง no อาร์ตมันเป็นของเด็กเดี๋ยวมันพัง แล้วก็ฝั่งนู้นก็เป็น playground นะคะ เออ บอกแล้วคุ้มคุ้ม ไปค่ะ ไปต่อ วิทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเดิน ข้ามสะพานกันแล้วนะคะ แล้วก็ เราอยู่จุดถ่ายรูป แน่นอนว่าเราต้องแวะ อ่ะอันนี้นี่ นี่นี่
Very cool.
ให้เห็น เห็นปะ อ้า เห็นไหม ข้างหลังอะทุกคน มันจะเป็นแบบสะพานยาวๆ คล้ายๆกับคาปิลาโน่นะ แต่ว่าอันนี้ยาวกว่าปะ
สูงกว่ายาวกว่า
ที่นี่จะสูงกว่ายาวกว่า
Wow.
อ๋อ ข้างล่างเขาเป็นน้ำตก เดี๋ยวรอคุณพี่คนนี้ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราตามเขาไปดูกันค่ะ
Yeah.
อ้าว อันนี้นะคะก็คือทางเดินนะคะ เด็กๆ เดินด้วยความระมัดระวังนะ เดินอยู่ในรั้วนะคะ ประหนึ่งว่า เรามาเข้าค่ายลูกเสือเนาะ
Yeah.
อุ้ยนู่นไงสะพานอยู่ตรงนู้น
โอ้สูงนะ โอ้
ใช้ได้ใช้ได้
อันนี้คืออันแบบอันเล็กนะยังมีอันใหญ่อันใหญ่จะเป็นอันขากลับมาท้ายสุด
ไหน อะไรนะครับ
อันนี้คืออันเริ่มต้น
เอ อเขาเรียกว่าอันเนี้ยคืออันซ้อมใช่ป่ะ
เอออันซ้อม
เออเขาเรียกว่าซ้อมซ้อม รอบ rehearsal นะคะ ซ้อมก่อนเอาจริง ไปกันครับ โอเค เราถึงจุดหมายแล้วใช่ไหมอ่ะ
เออถ่ายรูปให้คุณ
เขาบอกว่า Golden Skybridge นะคะ เปิด เมื่อ ตอนปี 2021 แล้วก็เป็นสะพานที่ สูงที่สุดในแคนาดาด้วย ก็สูงจริงแหละ <sighs>
หาข้อมูลตรงนี้กันอยู่
โอเค
ประวัติ
<sighs> เดี๋ยวเราจะไปดูข้อมูล กันก่อน ว่ามันเป็นยังไง
Okay.
ตื่นเต้นอยู่ จอสละอึ้งจึ้งเลยอะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ได้ยินเสียงน้ำตกไหม <gasps> ว้าว ตอนนี้หัวใจคือเต้นแบบตุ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 บเลยอะ ไปเนาะไปลองกัน ไปเดินกันค่ะ
Ready?
นี่คือ ความยาวนะคะของสะพานนี้ แล้วก็เดี๋ยวพลอยกับอาร์ตนะคะ จะไปเดินข้ามสะพานกัน เดี๋ยวมาดูว่า เราจะตื่นเต้นกันมากแค่ไหน ไปค่ะ อาทักทายประชาชนเร็ว ตอนนี้เราเดินอยู่บนสะพานแล้วนะคะทุกคน เขาบอกมาว่าห้ามเช็คเด็ดขาด เพราะว่าไม่งั้นสะพานมันจะโครงเครงโครงเครงนะคะ ตอนนี้เราก็ เดินด้วยความระมัดระวัง <laughs> แบบว่า ก้าวขาช้ามากนะคะ อุ้ยข้างล่างมีคนเล่นบันจี้จัมป์ด้วยอ่ะใช่ไหมเขาเรียกว่าบันจี้จัมป์ปะ เป็นไงบ้างอะรู้สึกไง
เออ รู้สึกว่าตื่นเต้นดิไม่เหมือน
เอ้ยทุกคนมันตื่นเต้นนะ เนี่ยทุกคน ให้ดู เห็นปะ มันมีคนเล่นอยู่แล้วอันนี้นะคะ เราก็เพิ่งเดินมาได้ประมาณ 25% นี่คือบริเวณข้างล่างนะ สูงมาก แล้วเราก็กำลังเดินไปค่ะ ทุกคนก็จะมีมุมแวะ ถ่ายรูปบ้างอะไรบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเนาะ นี่และนี่ก็คือวิวนะคะ วิวภูเขาโกลเด้น อาร์ตเป็นไง
รู้สึก หวั่นวิวดิ
เออ
แต่ก็ต้องไปต่อ
ใช่ เรามาขนาดนี้แล้วว้าว
เออ
Are you excited?
มองข้างหน้าเดียว
นี่นะคะ คือ ไม่มีใครเดินปล่อยมือได้ทุกคนบอกเลย มันแบบว่า มันสูงอะ่ะ นี่ว้าว ข้างหลังพลอยนะสวยมาก มันคือวิวภูเขานะคะ อาร์ตเป็นไง
สู้ไหวสู้ไหว
เออ เอาเซ
ครั้งแรกครั้งแรกก็อย่างนี้
อันนี้คือรอบซ้อมของพวกเรานะคะทุกคน สนุกมาก
คือแบบมองข้างหน้าอย่างเดียวไม่กล้ามองข้างล่างเลย
<laughs> พลอยก็สลับมองนะคะ ซ้ายขวาซ้ายขวาตื่นเต้นดี ข้างล่างมันเป็นน้ำตก แต่พลอยว่าจุดที่ มันจะสั่นเยอะๆ น่าจะเป็นตอนช่วงแบบช่วงต้นสะพาน พอมาตรงกลางแล้วทุกอย่างโอเค แดดเดินดีมาก ไปดูวิวกันค่ะ วู้วู้ ไปฮัฟ ไปต่อต่อไปไปไหน
ขอเช็คก่อน
เดี๋ยวเราเช็คก่อน เขามีป้ายบอกด้วย
ต่อไปไปนี่
ตาดา ไปไหนครับ
Upper Sky Bridge
ไปต่อเลยเหรอ
No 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 เดี๋ยวนะ ไปที่ Canyon Edge Challenge
ต่อไปนะคะ เราจะไปที่ Canyon Edge Challenge จะบอกว่าตอนนี้เหมือนซอยขาเดิน
Okay.
เพราะว่ามันเป็นทาง slope เนินลงไป
อืม
สนุกดีนะ
Yeah.
อากาศก็ดีด้วย เดี๋ยวให้ดูทาง เดี๋ยวให้ดูทาง ทางก็ประมาณนี้
Wow.
คิดว่าคงเล่นกัน2รอบแหละ รอบแรกจะถ่ายคลิปให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วรอบต่อไปก็คือ ถ่ายรูป ทุกคนด้านหลังพลอยก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ห้ามพลาดนะคะ แต่ว่าเขาไม่ให้เราพกกล้องเข้าไปถ่ายวิดีโอ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ซึ่งพลอยก็จะไม่ได้เก็บบรรยากาศตอนพลอยเล่นมาให้ดู แต่คิดว่ามันน่าจะสนุกมาก เพราะว่ามันมีแบบห้อยโหนแล้วเราก็เดินแบบเดิน challenge ตัวเองนะคะ แล้วเขาก็จะมี learning area คือให้เราฝึก practice การใช้เครื่องมือแล้วก็การทรงตัวด้วยทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน
A few hours later.
ทุกคน เราไปเล่น แคนยอนเลยนะ Canyon Edge Adventure มาแล้วนะคะ และนี่ก็คือสภาพ จะบอกว่าไอ้ที่ค่อยๆโหนๆเนี่ยเอา ไปเล่นมาหมดแล้วนะคะ จะบอกว่า คือพลอยไปเล่นมา3เลเวล เลเวล1อะธรรมดามาก เลเวล2แอบน่ากลัวตรงที่มันแบบว่า ให้เราเดินตามแบบว่าตาม step ที่เขามีให้ใช่ไหม แล้วก็อันที่น่ากลัวที่สุดสำหรับพลอยคือ การเขาเรียกว่าอะไรนะ zipline ปะ
Yeah, zipline.
คือ zipline เพราะว่ามันมีอันหนึ่งทุกคน คือ พลอยทิ้งตัวลงมาใช่ปะแต่ว่าตัวมันไปสุดอีกฝั่งหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าพลอยคว้าเชือกไว้ไม่ทัน ตัวพลอยก็เลยห้อยตรงเต็งตรงเต็งอยู่ตรงกลาง แต่พลอยคิดว่าอันนั้นน่ะ คนห้อยตรงเต็งตรงเต็งอ่ะน่าจะเยอะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาได้ยินเสียงเราใช่ไหม เขาก็ ห้อยเหนื่อย เขาก็รีบมา save เราเลยเขาก็เลยให้พลอยอ่ะ เอาเท้าอ่ะตวัดเชือกขึ้นมา แล้วก็จับเชือกจากเท้าเนาะ จับเชือกจากข้างล่างอะค่ะทุกคน แล้วก็กระตึบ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 มา แล้วอันที่สามมามันที่สุด เพราะว่ามันเป็น zipline เยอะมาก คือหลังจากผ่านอันนั้นมาพลอยก็ไม่กลัวแล้วไง แล้วคืออันที่สาม zipline แบบ น่าจะห้าอันเนาะ แบบค่อยๆไต่ระดับไปเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวเราไป เดินเล่นกันต่อค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปไหนครับ
เล่นรถไฟครับผม
เราจะไปเล่นรถไฟ ที่แบบว่ามันเป็น แบบโหนไปไอ้ไม่ใช่ที่มันแบบไหลไปตามทาง อันนี้เดี๋ยวให้ ดูวิวดูบรรยากาศค่ะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็เล่นทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ค่า ticket นะคะ ถ้าเราซื้อมาแบบธรรมดาเลยคนละ100 ดอลนะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะเล่นเพิ่มนะคะ แนะนำว่าให้เหมาไปเลยนะคะ เหมาทั้งหมด 3 เครื่องเล่นก็แค่ 35 ดอลแต่ถ้าเราซื้อ one by one มันจะทั้งหมด 20 ดอลนะคะ ยังไงพลอยก็ฝากคลิปมาเที่ยว Golden ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเก็บวิวสะพานอันสุดท้ายให้ดูค่ะ แล้วเจอกันค่ะ